ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้มงคลต่างๆนะคะ อยากให้ใบสีสวยนะคะ สีแดงสดนะคะ นี่นกน้อยนำโชคแม่ก้อย นกนี่แบบ ออกซ้อนกันหลายๆชั้นนะคะ นกเป็นฝูงนกแดงๆกันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่ เรารู้สูตรนี้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเรารู้เลย
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ ในการปลูกนกน้อยนำโชคค่ะ ให้นกแดงนกเป็นฝูงนะคะ ช่อใหญ่ ๆ ค่ะแถมสูตรนี้นะคะ เป็นเคล็ดลับในการปลูกนกน้อยนำโชคนะคะ ไม่ให้เน่าก่อนนะคะ แถมยังได้หลายต้นนะคะ เรียกว่าปลูกเยอะจนได้ขายเลยค่ะ
ชำหนูปลูกขยายพันธุ์นะคะ นกน้อยนำโชคนะคะแม่ก้อยขาชำไปแล้วปลูกไปแล้ว สวยๆอยู่ค่ะ แต่ทำไมเน่าตายนะคะ ไม่รอดสักทีเลยค่ะแม่ก้อยวันนี้แม่ก้อยเลยจะมาเปิดเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ ในการปลูกและขยายพันธุ์นกน้อยนำโชคนะคะ หรือปลูกต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะ ปลูกยังไงก็รอด ปลูกยังไงก็ดก ปลูกยังไงก็สวยนะคะ สูตรนี้นะคะปลูกจนได้ขายเลยค่ะ นี่แม่ก้อยให้เพื่อนๆดูนะคะ นกน้อยนำโชคนะคะ กระถางนี้ซะก่อนนะ นี่แม่ก้อยซื้อมากิ่งเดียวนะคะ150 บาทน่าจะสัก ปีกว่าๆแล้วค่ะ แต่เพื่อนๆดูตอนนี้150 บาทของเรานี่ โอ้โห ดูสิคะ นับ <laughs> ให้เพื่อนๆดูนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นี่แม่ก้อยตัดแจกไปเพื่อนๆอีกนะ ประมาณจาก1กิ่งแตกมาเป็น20กิ่งเลยค่ะ โอ้โหเพื่อนๆดู นี่จะบอกว่ายังไม่เคยเปลี่ยนกระถางนะ เคล็ดลับ ปลูกนกน้อยนำโชคนะคะ แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนาะอยากให้เพื่อนๆปลูกในกระถางเป็นดินเผาอย่างนี้นะคะ เนื่องจากกระถางดินเผานี่จะเย็นนะคะทำให้การแตกรากฝอยของนกน้อยนำโชคนะคะ แตกรากฝอยได้ดีน้องก็จะแข็งแรงนะคะ แตกหนอแตกกอเยอะๆ โอ้โหบึ้มๆกันอย่างนี้เลยค่ะเนาะจะได้กอใหญ่ๆ
ยังไง
อย่างนี้นะคะ เคล็ดลับนะคะ นกน้อยนำโชคนี่ชอบแดดนะคะ นี่ นกน้อยแดงเป็นฝูง แดงเยอะๆนะคะ เขาจะแดงมากๆช่วงหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆค่ะ เลี้ยงดีๆ มีโชคมีลาภต้องเลี้ยงให้มี นี่มีฝักนี่อย่างนี้นะคะ นี่คือเมล็ดของเขาค่ะ ฝักออกมาอย่างนี้เลยฝักอันนี้นะคะ ก็สามารถไปปลูกได้นะคือแก่เพื่อนๆก็ต้องมาเฝ้าดูนะเขาจะปริแตกเองค่ะเมล็ดก็จะร่วงลงดินนะก็ติดเช่นกันนะคะเพราะจากเมล็ดก็ได้นะคะหรือจะ ชำเป็นกิ่งนะคะเช่นกันแต่ชำเป็นกิ่งนี่หลายท่านไม่รอดค่ะ <laughs> แม่ก้อยแจกเพื่อนไปหลายคนละโอ้ไม่รอดเลยกลับมาขอหลายครั้งละ <laughs> ขอเคล็ดลับหน่อยทำไมปลูกยังไงก็ติดปลูกยังไงก็รอดตลอดเลยนี่ ไปทำเป็นอาชีพได้เลยค่ะเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาดูผลงานเลยค่ะเพื่อนๆนี่ นี่แม่ก้อย ก็มาขยายพันธุ์อย่างนี้ดูอันนี้กระถางนี้นะนี่แม่ก้อย จากกิ่งเดียวค่ะให้ดูซะก่อนโอ้โหออกมาจากกิ่งเดียวออกมาเป็น3กิ่งอย่างนี้เลยดูสมบูรณ์ด้วยนะคะเพื่อนๆดู ชอบแดดนะคะนกน้อยนำโชคอย่าปลูกไว้ตรงที่ร่มนะคะที่ร่มน้องจะไม่ค่อยแดงค่ะเพื่อนๆค่ะก็จะนี่ค่ะก็จะพิงไว้ข้างฝาแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้มันก็ขยับออกมากลัวเพื่อนๆไม่เห็นนะคะจะพิงไว้ข้างฝาเนื่องจากกิ่งก้านสาขาน้องจะเยอะนะคะเหมือนน้องจะหักเปราะง่ายอยู่ค่ะใครเดินชนก็จะหักเนาะก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆพิงไว้ข้างฝานะคะมีที่พิงอะค่ะเพื่อนๆจะถึงจะรอดเห็นไหมโอ้โหอะ ดูอีกดูอีกอ่ะปลูกยังไงก็รอดค่ะนี่ นี่ก็ช้ำหนึ่งกิ่งก็แตกมาเป็น3โอ้มีแขนงออกมาอีกค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ไปดูเลยค่ะวิธีปลูกและขยายพันธุ์นกน้อยนำโชคนะคะ ปลูกแล้วโชคดี เป็นมหามงคลนะคะกวักเงินกวักทองให้กับเจ้าของบ้านนะคะสวยค่ะเพื่อนๆ วัสดุอุปกรณ์มาเลยค่ะเพื่อนจ๋าแม่ก้อยขอพาเพื่อนๆขยายพันธุ์ก่อนเนาะมีดมาเลยค่ะคมๆนะคะแล้วเราก็เลือกกิ่งที่เขาแข็งแรงสักประมาณนิ้วก้อยค่ะตัดได้เลยค่ะลำสักประมาณเนี่ยนิ้วก้อยหรือนิ้วนางอย่างนี้ <laughs> ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆตัดเลยค่ะเพื่อนๆ ปาดอย่างนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วเราก็ผึ่งลมนะคะ เพื่อนท่านไหนรีบนะคะสามารถป้ายปูนแดงได้เช่นกันนะคะแต่สูตรของแม่ก้อยไม่ต้องทาปูนแดงก็รอดกิ่งพันธุ์พร้อมแล้วนะคะกระถางมาเลยค่ะแนะนำดีมากๆขอเป็นกระถางดินเผานะคะไม่มีจริงๆก็กระถางพลาสติกได้เช่นกันมาดูดินปลูกเลยค่ะก็จะเป็นดินตามร้านต้นไม้นะเป็นดินใบก้ามปูนะคะแล้วก็ทรายค่ะปุ๋ยง่ายๆของเราส้มสายชูนะคะเครื่องดื่มชูกำลังผงชูรสกะปิขี้เถ้าถ่านค่ะมะพร้าวสับรองก้นกระถางปลูกและบำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดเลยนะคะอันดับแรกนะคะปุ๋ยของเรานะคะก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเพื่อนๆไม่มีสามารถใช้น้ำ EM ได้นะคะหรือเป็นนมเปรี้ยวได้เช่นกันเป็นน้ำซาวข้าวที่ผสมนะคะกระเทียมนะจะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเร่งรากได้เป็นอย่างดีนะปุ๋ยกล้วยค่ะได้เช่นเร่งสีทำให้ลำต้นแข็งแรงกิ่งก้านดีนะคะเปลือกไข่นะคะแคลเซียมและโปรตีนที่ต้นไม้พืชผักต้องการนี่นะคะดินดีพืชงามนะคะดินถุงของเราค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆมีดินหมักอยู่แล้วนะคะใช้ได้เช่นกันนะคะขอเป็นดินร่วนนะคะดินร่วนผสมทรายไปแล้วค่ะเป็น ทรายนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ ทำให้รากฝอยของพืชเดินดีค่ะทรายมีคุณสมบัติที่จืดแล้วก็เย็นนะคะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ตำค่ะแม่ก้อยค่ะหนูมีเยอะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ1กำมือค่ะเพื่อนๆดับต่อไปนะคะขี้เถ้าถ่านค่ะเพื่อนๆโพแทสเซียมอย่างง่ายๆนะคะเร่งสีเร่งรากป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ เพื่อนที่ชอบเผาใบไม้ที่อยู่ในสวนอยู่แล้วนะคะดินที่เผาใบไม้ตรงนั้นนะคะก็มาปลูกต้นไม้พืชผักก็ดีเช่นกันนะคะ มาเลยค่ะกระถางนะคะเพื่อนท่านไหนมีถุงดำเนาะใช้ได้เช่นกันนะคะมะพร้าวสับค่ะรองก้นกระถางเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ตักดินของเราค่ะใส่เลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยขาทำให้หนูดูหน่อยค่ะวิธีปลูกและขยายพันธุ์นกน้อยนำโชคยังไงให้รอดนะคะกระถางพร้อมแล้วมา กิ่งนกน้อยนำโชคมาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแห้งแล้ว แป๊บเดียว ปลูกเลยค่ะเพื่อนๆวางตรงกลางเลยค่ะโอเคค่ะ แล้วก็กด รอบๆนะคะช่วงแรกที่ปักชำนกน้อยนำโชควางที่ร่มลำไรนะคะ มีขุยมะพร้าวค่ะ ใส่ได้เช่นกันนะคะโรยบางๆอย่างนี้นะคะมีใบก้ามปูนะคะโรยด้านหน้าได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆเป็นปุ๋ยอย่างง่ายๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะวิธีปักชำนกน้อยนำโชคสุดง่ายนะคะสูตรนี้ไม่เน่าค่ะเพื่อนจ๋าแถมยังแตกกิ่งโตเร็วค่ะเพื่อนจ๋าเสร็จแล้วเราก็ไปวางไว้ที่ร่มรำไรก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ก้อยพาเพื่อนๆปลูกนกน้อยนำโชคนะคะ3กระถางข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นค่ะเนื่องจากกระถางแรกเนาะที่ใหญ่นะคะน้องโตมากแล้วต้องเปลี่ยน2กระถางที่แม่ก้อยปักชำไว้แล้วก็โตแล้วก็แข็งแรงมากๆก็จะย้ายมาเป็นอีก2กระถางนี้นะคะใส่กาบมะพร้าวหรือมะพร้าวสับรองก้นกระถางเลยค่ะ เพื่อนท่านไหนมีถ่านหรือก้อนหินก้อนกรวดนะคะก็รองก้นกระถางได้เช่นกันนะเด็ดของเราค่ะเพื่อนจ๋าเพื่อนใส่ลงไปเลยค่ะ ปลูกได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะได้หมดเลยค่ะ สำหรับต้นนกน้อยนำโชคนะคะที่เขาใหญ่แล้วนะคะเพื่อนๆเพิ่มปุ๋ยคอกได้เลยนะคะ ขี้หมูขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่ค่ะเพิ่มได้เลยค่ะ ก็เติมไปที่หน้าดินทุกกระถางนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็แหวกตรงกลางทุกกระถางเลยนะคะปลูกกระถางใหญ่กันก่อนเลยค่ะเพื่อนๆมาปลูกนกน้อยนำโชคกระถางใหญ่จริง โอ้โห รากตืมเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> น้องจะโตอยู่นะคะแต่เราไว้กระถางเบอร์เดิมค่ะเพื่อนๆแข็งแรงมากนะคะเนี่ยเพื่อนๆจ๋า ลงมาเลยค่ะเพื่อนๆลงไปเลยนะคะ ไม่ก็ให้น้องกิ๋วมาช่วยเก็บจับกิ่งให้นะคะเพื่อนๆกิ่งใหญ่มาก ใส่ลงไปเลยค่ะเติมดินไปรอบๆเลยค่ะ นี่มีใครมาช่วยเราน้องกิ๋ว <laughs> เกี่ยให้เสมอกันเลยค่ะลูก โอเค ด้านหน้านะคะ รักษาความชุ่มชื้นที่หน้าดินค่ะใส่ขุยมะพร้าวค่ะเพื่อนๆจ๋าน้องจิ๋วหยิบใส่เลยค่ะลูก ช่วยคุณแม่เลยลูก สำหรับนกน้อยนำโชคนะคะ เมื่อเรา รดน้ำเขาไปแล้วนะคะ เราจะให้น้ำเขาทุก 2-3 วันนะคะ เราจะไม่รดน้ำทุกวันนะคะน้อยนำโชคให้น้ำทุกวันไม่ได้ค่ะเพื่อนๆเป็นเทคนิคเลยค่ะ 2-3 วันให้น้ำครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่ที่แม่ก้อยบอกเห็นไหมคะฝักของนกน้อยนำโชคอะค่ะที่เขาแตกปริเองค่ะร่วงลงดินเนี่ยก็ติดอย่างนี้เลยค่ะน้องยังน้อยๆอยู่นะคะ แม่ก้อยยังไม่แยกออกนะ ปลูกและขยายพันธุ์นะคะ สูตรนี้รอดจริงค่ะโอ้โหโตเร็วดู ผลงานแม่ก้อยดีงาม ที่ผสมเปลือกไข่นี่ดีจริงๆค่ะเพื่อนๆดูรากเห็นไหมเปลือกไข่ที่แม่ก้อยผสมใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆหาปุ๋ยคอกไม่มีนะคะขี้เถ้าถ่านหรือเปลือกไข่ค่ะ ก็เป็นปุ๋ยไนโตรเจนเร่งการแตกรากฝอยอย่างง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆดูหลักฐานเลย นี่ไม่มีตายค่ะแถมโตเร็วอีกต่างหากวางเลยค่ะเพื่อนๆตำแหน่งให้ตรงกลางนะคะ มีใบก้ามปูอยู่แถวๆบ้านนะคะ ใส่ได้เช่นกันนะเพื่อนๆนะ มะพร้าวสับขุยมะพร้าวค่ะนี่คุมที่หน้าดินนะคะแม่ก้อยขาหนูไม่มีขุยมะพร้าวไม่มีมะพร้าวสับค่ะในดินถุงเขาก็ผสม อยู่แล้วนะคะนานแตกรากฝอยดีเรียกว่า 2-3 วัน รดน้ำครั้งหนึ่งน้องก็อยู่ได้เราก็กดรอบๆอย่างนี้นะคะนี่ค่ะเป็นเทคนิค เวลาให้น้ำให้ปุ๋ยเขาจะได้ไม่ไหลออกไปค่ะ ปลูกต้นไม้พืชผักทุกชนิดไม้มงคลก็ทำแบบนี้ ได้เช่นกันค่ะว้าวเสร็จแล้วนี่แม่ก้อยพาเพื่อนๆปลูกและขยายพันธุ์นกน้อยนำโชค เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นปักชำจากกิ่งอย่างนี้นะคะชำยังไงให้รอดเวลาเขาออกฝัก ออกลูกมาแล้วนะคะ ขยายพันธุ์ยังไงคะนี่ลูกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาใกล้จะปีแตกน้องจะแดงๆกว่านี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าจะแดงๆลายๆเนี่ยสวยๆอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเวลา เขาสุกเต็มที่ค่ะ เม็ดเขาจะปริแตกนะคะเพื่อนๆจ๋าหรือเพื่อนๆไปสังเกตว่าฝักเขาเริ่มแห้งนะคะ จับเหมือนจะแห้งๆกรอบๆค่ะเพื่อนๆก็เด็ดหรือถอนแล้วก็ไปปลูกได้เลยค่ะนี่เป็นฝักแก่แล้วก็เอามาปลูกลงดินได้เลยนี่อีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆโอ้ นี่ปลูกจากเมล็ดพันธุ์จากฝักนะคะ ก็โตกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจากผลงานเลย ใส่อะไรเนาะพืชถึงงามได้ปันนี้นะคะเพื่อนจ๋าอันดับแรกเลยเนาะเป็นน้ำส้มสายชูเลยค่ะเป็นกรดนิดๆนะคะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราอาการโรครากเน่าโคนเน่าได้ด้วยนะคะ แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงที่อยู่ในดินได้ด้วยค่ะ ใส่ช้อนนี้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำส้มสายชู1ช้อนค่ะผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเร่งการแตกรากฝอยนะคะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆใส่ผงชูรสลงไป1ช้อนชาค่ะนี่ให้ต้นไม้ฟื้นฟูเร็วนะคะ งามทันใจค่ะ ใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปนะคะ ครั้งนี้แม่ก้อยใส่2ฝานะคะ ปลูกต้นไม้ใหม่ทุกครั้งหรือเปลี่ยนกระถางค่ะหรือให้ปุ๋ยแบบง่ายๆนะคะนักปลูกมือใหม่ค่ะทำสูตรนี้ได้น้ำยาเร่งรากแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆสารไตโคซานเร่งการแตกรากฝอยนะคะต้นแข็งแรงจากกะปิเลยค่ะช้อนชาอย่างนี้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆละลายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆใส่ปุ๋ยกล้วยลงไป1ช้อนค่ะ น้ำซาวข้าวสูตรกระเทียมค่ะเพื่อนๆไม่มีใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้เช่นกันนะคะ1ช้อนเช่นกันค่ะ ไปค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเราใส่ลงไปนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะของดีจริงจ้า ใช้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใครปลูกนกน้อยนำโชคแล้วไม่แดงนะนำสูตรนี้ไปใช้เลยค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ปักชำนะคะสำคัญนะคะเทคนิคนี้นะปลูกไปแล้วนะเพื่อนๆต้องมีจานมีชามรองก้นกระถางนี้นะคะ เราให้ปุ๋ยรดน้ำวันนี้3วันค่ะถึงจะมาให้น้ำน้องนะคะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า วางไว้ที่ร่มลำไรนะคะสักประมาณ2อาทิตย์ค่ะ ค่อยหาแดดอ่อนๆนะคะแล้วก็ขยับขยับไปเรื่อยๆง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ เทคนิคและเคล็ดลับนะคะในการปลูกนกน้อยนำโชคนะคะให้โตเร็วแตกกอเก่งนะคะนกแดงเป็นฝูงนะคะปักชำหรือขยายพันธุ์นะคะสูตรนี้รอดแน่นอนไม่มีเน่าค่ะเพื่อนมีโอกาสนะคะนำเทคนิคนี้นะคะไปใช้กันดูนะคะ สูตรลับจากเจ้าของสวนเลยค่ะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะปลูกนกน้อยนะคะไม่ยากนะคะทำวิธีนี้เคล็ดลับนี้กันเลยนะคะบ๊ายบายไปก่อนค่ะขอให้ทุกท่านนะคะมีนกแดงๆเป็นฝูงกันทุกบ้านทุกหลังคาเรือนกันเลยนะคะไปก่อนค่ะ